คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนถึงรวยได้ง่ายๆ คำตอบอยู่ที่ จิตวิทยาเศรษฐี วิทยาศาสตร์แห่งความคิดที่สร้างความมั่งคั่ง ความคิดเป็นแม่เหล็กแห่งเงิน นักจิตวิทยาพบว่า คนรวยมี Money Mindset ที่แตกต่างจากคนทั่วไป พวกเขาเห็นเงินเป็นเครื่องมือไม่ใช่เป้าหมาย คิดแบบ abundance ไม่ใช่ scarcity เชื่อว่าโอกาสมีไม่จำกัด ไม่ใช่การแข่งขันแบบ zero sum กฎ สาม ข้อของจิตใจเศรษฐี คิดใหญ่ กล้าฝัน เศรษฐีไม่จำกัดตัวเองด้วยความเป็นไปได้ปัจจุบัน ลงทุนในตัวเอง ใช้เงินซื้อความรู้ ทักษะ และเครือข่าย ความล้มเหลวคือบทเรียน ไม่กลัวพลาด เพราะทุกครั้งคือการเรียนรู้ วิทยาศาสตร์เบื้องหลัง สมองของเราสร้าง neural pathway ตามความคิดที่ซ้ำๆ หากคิดแต่เรื่องขาดแคลน สมองจะหาเหตุผลมาสนับสนุน แต่หากคิดแบบเศรษฐี สมองจะหาโอกาสและแนวทางแทน เริ่มต้นเปลี่ยนจิตใจ เขียนเป้าหมายทางการเงินให้ชัดเจน อ่านประวัติเศรษฐีทุกวัน สิบห้า นาที หยุดบ่นเรื่องเงิน เริ่มหา solution ลงทุนในสิ่งที่สร้างรายได้ระยะยาว จำไว้ว่า ความรวยเริ่มต้นที่ความคิด ไม่ใช่ในกระเป๋า เปลี่ยนจิตใจ เปลี่ยนชีวิต